สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผม ice หนึ่งสองสามนะ สวัสดีชาวโลกด้วยนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมสารไทยตำนานบทใหม่นะ The New Legend นะ ในเกม Steam มูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ เราไปกดเริ่มเกมกันเลย ตอนนี้ผมก็อยู่เลเวล หนึ่งร้อยแปด นะจ๊ะ สายที่ผมเล่นก็คือ นักรบ ว้ากดโหลดไปเลย ย่า สวัสดี ผมชื่อแตงไทยนะ เอ้ย เมื่อก่อนผมชื่อแตงไทย แต่ตอนนี้ผมชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ นี่มันคือบ้านของผม เออ สำหรับ เกมนี้ก็ สมัยผมอยู่โอ้ยตั้งแต่มัธยมนะ เออ หรือประถมก็ได้ มันจะมีภาคหนึ่ง ภาคหนึ่ง ภาคสอง แล้วก็ต่อด้วยภาคนี้ เออ เป็นเวอร์ชันใหม่ ที่สุดละ ที่มันมาใหม่ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะไป ไปยิงหมู หมูยักษ์ เออ นะหมูยักษ์นะ โดยผมจะใช้อาวุธนี้มันเป็นหน้าไม้อย่างดีนะ โจมตี สามร้อย ความเร็วโจมตี ยี่สิบห้า นะ เออ ส่วนหน้าไม้มันต้องใช้นี่นะ ลูกธนูนะ เออ ผมมีอยู่พันห้า เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะไปกลางป่านะ เออ ใช้ป่าหมู่บ้าน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปยิงหมูนะ ยิงพวกบอส พวกนี้นะ เราเดินเข้ามาสักพักแล้วมันจะเจออะไรไปดูกันดีกว่า เอ้ย อันนี้ ถ้าเราเดินไปสุดทางนี่เดี๋ยวเราจะไปเจอเสือนะ ส่วนหมูป่าเราต้องเข้าตรงนี้ นี่นะ ตรงนี้นั่นเท่านั้น เออ มันจะมีอยู่สองที่นะจ๊ะ นี่ไง ป่าดิบชื้นเราจะเจอหมู หมูป่านะ แต่ตอนนี้ผมเวลเยอะไง ผมเลยยิงสบายสบายนะ เออ นี่เราจะมี ให้เราหั่นเฉือนเนื้อ เดี๋ยวเราเดินไปสักพักเดี๋ยวเราจะเจอหมูยักษ์นะ ไหนหน้าไหนหน้าเอ้ยมาแล้วนะเห็นไหม เวลสามสิบนะหมูป่ายักษ์ เออเนี่ย เห็นไหมน่องขี้เลยไหม เพราะผมเวลเยอะแล้วไงร้อยแปดอ่ะ มันทำอะไรผมไม่ได้แล้ว นี่นะกดเฉือนได้เนื้อจำนวนมากนะดู โอ้ my god สุดยอดมากเลยดูดิมีทั้งน่องมีทั้งหนังมีทั้งกระดูกนะเออ ในส่วนถัดไปจะพาไปยิงเสือ ไปยิงเสือกันดีกว่านะจ๊ะ เจอ เดี๋ยวกลับทางเดิมเลยเออ ชายป่าหน้าหมู่บ้านนี่นะเราเดินเลยไปเลยเดินจนสุดเลยเออนี่มันจะติดแมปพอดี เรากดเข้าไปเลย ป่าลึกลับนะ เจ้าเสือมันอยู่ที่ป่าลึกลับนะ นี่เห็นไหม มันเป็นเสือ ถือว่าตีแรงอยู่แต่เวลสี่สิบห้านะ ส่วนไอเทมที่เสือมันจะ drop ก็คือ นี่อัญมณีนะ ผมก็ได้มันมาครอบครองแล้ว นี่ นี่นะเก็บไว้อย่างดี เราเดินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะไปเจออะไรสักอย่างไปดูกันดีกว่า เฮ้ยเดินไปเรื่อยๆเลย สถานที่ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไป ดังเองเองเองนะเสียงหมาป่านะ ป่าดิบบนภูเขา เราจะมาเจอคนป่าเนี่ยเห็นไหม เลเวลห้าสิบอ่ะคิดดูแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเจอหัว เดี๋ยวเราจะเจอหัวหน้าคนป่านะนี่ นี่เห็นไหม หัวหน้าคนป่า นี่นะ ตายหมดตายหมด ตอนนี้ผมใช้อันติของนักรบนะ คิสองหมื่นนะผู้ชม หัวหน้าคนป่าก็ร่วงเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ในส่วนถัดไปผมจะพาไปเที่ยวเล่นณ สวนอโนมัย ไม่ใช่ ทุ่งน้ำนี่เออไป โอ้สัตว์เยอะแยะเลยชม เราเดินไปเรื่อยๆเลยยาวๆ เยี่ยฮ่าฮ่าเยี่ยว นี่เดินมันจะสุดนะมันจะมีประตูทางเข้าอยู่ เดินไปเลยย่า นี่ทุ่งหญ้าแห่งความหวังนะเราเดินไปเดินมาเดี๋ยวเราจะเจอสัตว์นี่ไปกระทิงกระทิง เบลเก้าสิบห้าคิดดูแล้วกัน เห็นไหมมันยังวิ่งตามผมทัน แต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้นี่ ลวงเป็นไง ลวงไปแล้ว สถานที่ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปนะผมขออนุญาตตัดคลิปไปเจอแล้วกันนะจ๊ะ นี่นะผมตัดมาถึงที่นี่นะเออมันจะเป็นวัดนะ วัดถ้ำพระธาตุนะเดี๋ยวผมจะพาไปเจอ สิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งสิ่งนะจ๊ะไปดูกัน ให้เราเดินย้อนไปตรงนี้ แต่คือว่า ผมทำไมเข้าไม่ได้ อ๋อ ให้เราเข้าที่วัดนะ แล้วเราก็เดินย้อนไปเลย อ๋อ ปกติจะมีผีนี่นะ อ๋อแสดงว่าตอนเช้าอยู่ เออเออ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าวัดแล้วนะเออ มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะ ในช่วงกลางคืนกลางคืนเดี๋ยวผมผมจะรอสักดึกๆวันนี้เออเดี๋ยวพาไปดู นะจ๊ะ ขออนุญาตตัดไปตอนดึกเลยนะตอนนี้ก็จะเป็นเวลา สี่ทุ่มแล้วนะเออ นี่เห็นไหม เริ่มมีกระซึงกระสือ เลเวลหกสิบที่ดู มีผีตานี ดูดิ โคตรแข็งเลย นี่นะ ร่วงหมดอะ เห็นไหม เป็นผีกระสืออะ น่ากลัวปะ สุดยอดไปเลยโอ้โหมาเรื่อยๆเลย เห็นปะ ที่นี่ก็เป็นจุดฟาร์มเลเวลอย่างดีเลยนะ สำหรับใครที่เวลอะ มาเรื่อยๆเลย นะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง ice หนึ่งสองสามด้วยนะ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ จุ๊บ